สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับโรยตัวระเหยขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่จะวิ่งยาวลงมาเลยนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมทั้งสองด้านเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ องค์พระลักษณะจะโยกขึ้นทางด้านซ้ายมือผมนะครับ จะเห็นพระเกศเรียวบางนี่จะหลดซุ้มนะครับ พระพักน่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับ ส่วนลำคอนี่จะเห็นลางๆนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะตั้งฉากนะครับ หัวไหล่ซ้ายมือผมนี่จะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะการวางมือการทิ้งตัวของลำแขนมองตรงๆนะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะทิ้งลำแขนลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักศอกนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่ก็จะโค้งมนรับกันนะครับ ตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนี่พาดมาที่หัวเข่านะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ถ้ามองตรงๆลงไปนี่ลักษณะเส้นแซมใต้ฐานนี่จะขึ้นเบาๆบางๆนะครับเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่ก็จะเยอะนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ ด้านข้างเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับ สังเกตเห็นลำคอนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางเลยนะครับ ด้านหลัง พื้นผิวพระนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับ สันนิษฐาน เจ้าของเก่าน่าจะใช้หรือล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลือง อมนี้จะแก่ปูนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวนี่ก็จะยู่ จะย่นจะแตกลานเล็กน้อยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ ผุดขึ้นมาจากเนื้อในหรือด้านในขององค์พระนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี้จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคม ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่ถ้ามองตรงๆก็จะลึกเลยนะครับ คมสันชัดเจนนะครับ ด้านล่าง สังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆเคืองๆนี้โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี้ เปิดออกเล็กน้อยนะครับ สันนิษฐานองค์นี้น่าจะใช้มานะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามปรับมุมกล้องนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับ จะย่น จะแตกลานนะครับ สังเกตเห็นลำคอนะครับ จะยาวนะครับ พระเกศนี่จะเรียวบางจะหลดซุ้มเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้มุมกล้องและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ เม็ดมวลสารนี่ก็จะเยอะนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นนะครับ หัวไหล่นี่ก็จะตั้งฉากนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนด้านนี้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะทิ้งลงมาตรงๆและหักศอกนะครับ เส้นจีวรนี่พาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ สังเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะแตกลานนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับเคืองๆนี่ผุดขึ้นมาจากด้านในเนื้อในขององค์พระเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกคำแนะนำนะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะแห้ง จะยู่ จะย่น จะแตกลานนะครับ มวลสารก็จะเยอะมากเลยนะครับ ฝังตัวแน่น กระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างอีกด้านนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองแก่ปูนนะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ บางท่านนี่จะเรียกแป้งรองพิมพ์นะครับ ส่วนทางหลักวิทยาศาสตร์เราจะเรียกแคไซต์นะครับ ขาวๆเทาๆนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ จะเห็นมวลสารนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ พื้นผิวพระนี่ไม่ค่อยเปิดออกเท่าไหร่นะครับเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ